ถ้าเกิดอดีตนายกทักษิณเนี่ยหมายถึงว่าอยากสายตรงกับท่านเพื่อที่จะเจรจากลับมาสู้คดีอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องสายตรงกับผมเลย ก็ขึ้นเครื่องบินกลับมาเลย ไม่ต้องมาสายตรงผมก็กลับมาที่ ผมก็มีเจ้าที่เขาดูแลอยู่แล้ว นะ
ชายแดนต้องคอยจ้อง มีใครแอบมองจ้องล้ำแดน บุกรุกเข้าพื้นที่ คุณพี่ทหารเลยเข้าดู ยิงปืนกลเล่นคมศัตรู ตัวอะไรไม่รู้วิ่งหางจุกตูดพื้นที่ชายแดนใหญ่เริ่มทับซ้อน ใครมันเล่นละครแล้วก็ชักใหญ่ หวังผลประโยชน์ที่มันชอชน วางแผนเล่กล น่าเจ็บใจ แค่หวังการเมือง แค่หวังครอบครอง แค่หวังเงินทองสร้างเรื่องวุ่นวาย ก็ไม่โต้ตอบก็แค่ปิดด่าน ปิดไม่ต้องผ่านแล้วค่อยว่ากันอีกที
สวัสดีครับ พัชระพลเจริญภักดีครับลุงเอกบางโหลงคนบ้านนอกนะครับเช้าก็ไปวิ่ง ที่สวนหลวงร9และบึงหนองบอนนะฮะก็คือเปิดประตูด้านขวาเลี้ยวเข้าบึงหนองบอนครับเพื่อปรับปรุง สมรรถภาพร่างกายในวัยเกษียณเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญ และทำเป็นเราก็ต้อง ไปต่อสู้กับเป็นกำลังพลสำรองโดยความสมัครใจเนี่ยเพราะว่า มีคุณเซนคุณมเน็ตคุณศาสตร์คุณอ้วน ประเทศไทยเลยลำบากนะฮะตระกูลฮุนนะฮะ ตระกูลฮุนและนอกจากนั้น คนไทยที่หัน ตูดให้แดดหันตูดให้ฮุนเซนให้ วงศาคณาญาติฮุนเซนที่ขายชาติกษัตริย์ก็ อันตรายน่ากลัวกว่าที่คิด รวมทั้งคนหนีคดีจากสูตรการบ้านผมด้วยนะฮะครับยังไม่เป็นไรนะฮะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ก็ สะดุดข่าวเนชั่นนะครับ เนชั่นเนี่ย เขาพาดหัวอย่างนี้ครับคนไทยไว้ใจกองทัพไม่ไว้ใจรัฐบาลนะ ทำไมผมถึงต้องเอาเนชั่นมาพูดเพราะอย่างนี้ครับเนชั่นเนี่ย VIP ไปงานวันครบรอบเนชั่น ก็แสดงว่าสื่อเนชั่นมีความน่าเชื่อถือนะฮะ แขก VIP รัฐมนตรี VIP ไปงานเนชั่นกันเลยแล้วก็ เนชั่นเองก็เป็นคนเปิดประเด็นว่า มหาดไทยควรเป็นของ พรรคเพื่อไทยครับเพราะนั้น การพาดหัวข่าวของเนชั่น จึง น่าเชื่อถือได้นะฮะผมติดตามเนชั่นมานาน ตั้งแต่คุณเทพชัยหย่องตอนนั้นคุณเทพชัยหย่องครับ ผมไปเวียดนามกับ สมาพันธ์สื่อนะฮะ เทพชัยหยองไปด้วย พักโรงแรมเดียวกันแดวูโฮเทลแต่ว่า ผมก็พักได้คืนหนึ่งผมก็ย้ายห้องมาอีกโรงแรมหนึ่งเพราะว่า มีเพื่อน ไปพอดีก็ย้ายมาอีกโรงแรมแล้วก็ห้องนั้นก็ให้คุณเทพชัยหยอง พักนะฮะตอนนั้นไปนามสมาพันธ์ผมเป็นกรรมการ สมาคมแห่งหนึ่งพอดีไป ออกมาพักก็เจอปูติน อันนี้เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับแต่ว่า เนชั่นผมก็ติดตามมาตลอดพอกลุ่มหนึ่ง ไปตั้งท็อปนิวผมก็ไปสนับสนุนนะ แต่ก็มารู้จักเนชั่นในยุคคุณฉายครับก็รู้จักมาดามเดีย ทั้งพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์นะอันนี้เป็นเรื่องราวในอดีตแต่วันนี้เนี่ย การที่เนชั่นพาดหัวข่าวอย่างนี้ก็แสดงว่า มีความหวังดีต่อประเทศไทยและหวังดี ต่อนายกอิงครับท่านนายกครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างนะฮะความจริงก็คือพระมหากษัตริย์ เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองปกป้องประเทศพีครับไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่นักการเมืองกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดนะฮะ เมื่อเช้าผมไปวิ่งก็เจอพี่น้องทั้ง อดีตที่เคยรับราชการที่ กรมทหารราบ21รักษาพระองค์ พล2รักษาพระองค์ รวมทั้ง กองพลรบพิเศษที่2ที่แม่ริมนะฮะ รบพิเศษที่5แม่ริมรบพิเศษที่4พิษณุโลกนะครับ ก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าผมให้ช่วยผมช่วยใช้ช่องทางนี้เนี่ย กราบเรียนนายกอิงเรียนท่านภูมิชัยหลักชัยหนึ่งเนี่ย เรียนท่านผู้บัญชาการทหารบกบิ๊กปูเนี่ยครับ เรียนท่านผบ.นสส.ด้วยนะฮะเพราะว่าผมเห็น การลงพื้นที่ของ ผู้บัญชาการทหารบกมี ผู้บัญชาการนสส.พลังเงียบเฉียบขาดลงพื้นที่ด้วยครับแต่ก่อนเนี่ย มีกองพลรบพิเศษที่2ที่แม่ริมนะฮะผมยังจำได้ตอนนั้นผม อายุไม่มาก20ต้นๆไปรับราชการ อายุ23 29 กันยา 2523 ก็ไป ภูหินร่องกล้าลานหินปุ่มลานหินแตกก็ ศึกษาเรื่องสหาย ก็มีสหาย สายจีนกับสหายรัสเซียครับ เฮ้ยแล้วเพื่อนผมก็บอกวันนี้ว่าเฮ้ยมันมีสหายสายฮุนเซนด้วยฮะฮุนศาสตร์อะไรเงี้ย คุณอ้วนผมเฮ้ยมีเหรอไม่มีมันมีฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะเขาบอกจริงๆมีสหายสาย ฮุนเซน เฮ้ยเอาละสิผมยุ่งผมก็ยังไม่ตอบนะฮะเดี๋ยวต้องเก็บมาศึกษาว่า สิ่งที่เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาอยู่ชายแดนแล้วมาวิ่งวันนี้ เขาเล่าให้ฟัง เขาก็บอกว่าเพราะฉะนั้น ก็อยากจะกราบเรียนเนี่ยเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบกว่าขอให้มี กองพลรบพิเศษที่2ครับ แล้วมีรบพิเศษที่5รบพิเศษที่6ครับ คือต้องเตรียมพร้อมนะวันนี้นะฮะมีทั้งว้าแดงหม่องชิตู ส่วนเขมรนี่แสบสันมหันตภัยมากนะฮะแสบสันมหันตภัยแล้ว เรามีการทูตที่ดีที่สุดในโลกนะการทูตรัฐมนตรีคนนี้ดีสุดในโลกครับมาแต่ว่า ขนาดดีสุดในโลกรัฐมนตรีต่างประเทศแต่สู้กัมพูชาไม่ได้เฮ้ย ประเทศไทยเป็นยังไงเนี่ยท่านนายกอิงครับผมก็งงมากนะฮะเนี่ย แต่ผมเชื่อท่านนายกอิงมากเลยเชื่อนายกทักษิณมาก ครับอันนี้คือความจริงที่ผมไปวิ่งออกกำลังกายวันนี้วิ่ง สองสวนเลยสวนหลวงร.9ทะลุ ไปบึงหนองบอนครับ เนี่ยแล้วก็พอเราไปเจอพวกพี่น้องรบพิเศษนะฮะ เขาก็บอกว่า จำได้ไหมบอกจำได้เลย สมัยที่ ท่านมุ้ยไปถ่ายหนังสารวินเนี่ยไปช่วงนั้นเราก็เที่ยวสารวินกันหรือก่อนหน้านั้นผมก็ไปเที่ยวสารวิน ก็มีหัวหน้าชัยรบพิเศษที่4ใช้ชื่อเล่นนามสมมุตินะหัวหน้าชัยนะก็พาไป กินไก่งวงบ้านนายพลโบเมีย เราก็รู้เรื่องราวหมดของ KNU ของกะเหรี่ยง DKBA สารพัดกะเหรี่ยงว้าแดงรู้หมดนะฮะ มีพี่น้องอยู่121อยู่พลสองเราก็รู้เรื่องหมด ปอยเป็ดอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยมาเป็นอย่างนี้เนี่ยก็อยากให้นายกอิงช่วยให้ผรมน.สมุทรปราการผรมนสมุทรปราการนะฮะท่านเป็นผรมน.ราชอาณาจักรไงท่าน ให้ผรมนสมุทรปราการและผรมนจังหวัดสำรวจซิว่า มีนักการเมืองไทยหนีคดีไปอยู่เขมรไปอยู่ไปเป็ดกี่คนครับสำรวจเลยฮะตามตำรวจแห่งชาติพนักงานการสูงสุดผรมจังหวัดครับนายกอิงครับสำรวจเลยว่า คนไทยนักการเมืองไทยหนีคดีไปอยู่เขมรกี่คนวันนี้เขมรมันใช้อย่างนี้นอกจากเราจะทวงคืนเขาพระวิหารแล้วนะฮะ เพิ่มกองพลรบพิเศษที่2ให้มีรบพิเศษที่5ที่เชียงใหม่รบพิเศษที่6นะฮะ เอากันอย่างนี้เลยครับ รบพิเศษที่6ก็ให้ตั้งอยู่ภาคอีสานแถวสุรินทร์เลยฮะ หรือจะมีรบพิเศษที่7นี่อะไรตั้งอยู่ปอยเป็ดอันนี้เป็นการสนับสนุนนะ คือเป็นความจริงแล้วที่เราจะต้องให้ชายไทยทุกคนเป็นทหารนะยกเลิกระบบการคัดเลือกทหารก็เราหลงไหลได้เพิ่มเห็นไหมฮะ วันนี้ บริษัทไทยองค์การไทย ให้โฆษณากับคนเกาหลีครับ เราก็ต้องเอาอย่างเกาหลีสิเขาเป็นทหารกันทุกคนครับ แล้วผมเล่าเรื่องกับพี่น้องเขาวันนี้คุยกันแลกเปลี่ยนเรื่องหัวหน้าชัยรบพิเศษ คือน้องเขาเป็นทหารเป็นจักรดาวเป็นจบลด้วยนะฮะ แต่ว่าพอเขา ด้วยความรักเพราะว่าอย่าลืมนะฮะพวกลูกนายพลบอมนี่เรียนอเมริกาหมดนะครับ เรียนต่างประเทศหมดนะฮะไม่ใช่ผมจะบอกให้ชนกลุ่มน้อยเนี่ยมีความรู้นะฮะเรียนอเมริกาจบโทจบเอกอินเดียหมดนะ เอาเบาๆก่อนแล้วกัน นี่น้องเขาเป็นจักรดาวหัวหน้าชัยเนี่ยเป็นจักรดาวเป็นเตรียมทหารนะเป็นนายร้อยแต่ว่า พอไปแต่งงานกับลูกสาวนายพลบัวเมียก็ต้องสไลด์ไปอยู่ศูนย์การทหารม้าอันนี้คือ ประเทศไทยเข้มงวดและทหารไทยแต่งงานกับ ชนกลุ่มน้อยไม่ได้ ก็เป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกคนครับอันนี้คือความเป็นจริงผมต้องพูด ก่อนที่คนอื่นจะพูดเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวของว้าแดงเรื่องราวของเขมรนอกจากกองทัพภาค3กองทัพภาค3แล้วเนี่ยรบพิเศษรู้ดีครับเหมือนกัน ชายแดนไทยเขมรเนี่ยกองกำลังสุรนารีเนี่ยกองกำลังบุพนสสรู้ดีครับเพราะนสทำงานในเชิงลึกนะฮะนสเนี่ยกำลังพลที่จะไปทำงานชายแดนด้านไหนเขาจะพูดภาษานั้นๆได้ครับ ผมถึงขอเสนอให้ตั้งกองพลรบพิเศษตั้งกองพลรบตั้งกรมรบพิเศษอีก3กรม เป็นความเสนอของคนบ้านนอกนะฮะ แล้วก็อยากให้ทุกกองทัพเลยนะฮะ เพิ่ม กรมทหารพรานจู่โจมครับ มันเป็นสงครามนอกแบบต้องใช้ กรมทหารพรานจู่โจมให้น้องที่เขาจบ ส่งกำลังทางอากาศไม่ใช่กิตติมศักดิ์นะฮะ ตั้งกรมทหารพรานจู่โจม ทุกกองกำลังทหารพรานกองทัพภาคนะฮะ วันนี้เราต้องเตรียมพร้อมนะสงครามมีภัยหมดเห็นไหมฮะกองกำลังสุรศรีกองกำลังต่างๆ จะพูดยังไงครับในเมื่อวันนี้เนี่ยเอาผมพูดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเนชั่นเขาพูดมาหลายหลายหลายเลย หลายสื่อเลยเอาแต่ว่าต้องพูดเนชั่นก็เพราะว่า VIP ไปเนี่ยวันเกิดเนชั่นเนี่ย วันเกิดเนชั่น VIP ไปเนชั่นพาดหัวข่าวอย่างนี้ คนไทยไว้ใจกองทัพไม่ไว้ใจรัฐบาลนะฮะ เอามาอีกประชาธิปัตย์เห็นไหมฮะอดีต รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย นิพนธ์บุญญามณี บอกปชป.ต้องถอนตัวรัฐบาลไม่รอดแล้ว สงขลานี่ดัง สงขลาดังนะฮะนักการเมืองกระทืบตำรวจตระเวนชายแดนนี่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่พอใจผู้การตชด.เอาจริงมาหาผมเป็นกำลังใจให้ผู้การตำรวจแห่งชาติและผบ.ตชด.นะฮะ มาเฟียอ้าวเนชั่นนี่เหมือนกันครับ เนชั่นนะท่านนายกเองนายกทักษิณครับ คุณเซนไม่รู้ ไม่ใช่ฮะคุณเซนรู้ไพ่หมด กุมความลับนักการเมืองไทยครับเห็นไหมฮะ ท่านสุรเกียรตินี่เนี่ยภรรยาท่านเป็นราชนิกูลท่านเคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรมากมายนะฮะ ท่านพูดความจริงว่าคุณเซนรู้ไพ่ไทยหมด เพราะกำความรักนักการเมืองไทย แล้วก็ มีคนกระซิบด้วย นักการเมืองไทยบางคนหันตูดให้แดดฮะหันตูดให้เขมรครับมันยังไง ผมไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจนะตีความไม่ออกก็โง่ ช่วยทีนะครับเอามาเลยอีก10กระดานข่าว โพลเผยคนไทยวางใจกองทัพมากกว่ารัฐบาลอันนี้โพลนะฮะ แต่ตัวผมเนี่ยยังวางใจนายกอิงเจนวายเพราะเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรครับ ถึงแม้จะไม่ได้คุมมหาไทยแต่ก็คุมเพราะว่าคุม นายกอิงเนี่ยท่านคุมผู้ว่าทางอ้อมท่านสั่งผู้ว่าได้ฮะ แต่เพื่อจะให้งานมันเดินครับให้ผบ.กองกำลังทุกกองกำลัง เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในส่วนแยกครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะ ทุกจังหวัดมีดีและไม่ดีนะฮะต้องพูดความจริงนะครับผมเนี่ยวันที่โอท็อปวิทยาเสก็เจอกับผู้ว่าหลายจังหวัดเลย ทีนี้ทุกสังคมมีดีและไม่ดี พ่อหลวงร.9ก็ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ พ่อหลวงร.10สืบสานรักษาต่อยอดเห็นไหมครับทีนี้ ทุกข้าราชการเหมือนกันหมดถ้ากระทรวงไหนก็มีทั้งดีและไม่ดีที่นี่มีข้าราชการไม่ดีบางคนเนี่ยเพราะนั้น นายกอิงต้องให้มีผอรมนส่วนแยกเพื่อ คานอำนาจกับผอรมนบางจังหวัด ผมใช้คำว่าบางจังหวัดนะถ้าดีก็ดีไปแต่ไม่ดีที่คนไหน ไม่รู้พูดเนี่ยไม่ดีกันแล้วกันนะ เพราะว่าพ่อหลวงร.10พระราชทานคำว่าไม่ดีที่หนองบัวลำพูครับ อันนี้คือความจริงความจริงวันนี้ความจริง2568ครับ ความกระล่อนปิ้นป้อนของเขมรเป็นไงฮะคนไทยประจักษ์ชัดความปรากฏเปลวระยำสุนัขครับ โอ้โหแล้ว เรามีรัฐมนตรีต่างประเทศดีที่สุดในโลกครับ แต่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเหนือกว่ารัฐมนตรีของไทยอ่ะผมพูดความจริงนะผม คือการพูดความจริงเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนวันนี้พูดในฐานะสื่อนะผมมีสื่อในมือนะมีใบอนุญาตถูกต้อง ครับแล้วผมตั้ง เป็นกรรมการสมาคมสื่อเป็นรายได้อย่างน้อย2สมาคมหลังจากเกษียณเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมทำสื่อนะเพราะว่าสื่อไทยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเป็นเทวดาโนทัสนะฮะ เราก็ทำสื่อเล็กๆของเราไปเป็นสื่อให้กำลังใจทหารนะ แล้วก็ปกป้องสถาบันครับเพราะวันนี้มันหาความจริงใจ จากนักการเมืองยากดีนักการเมืองที่ดีก็มีนะฮะดี ดีก็มี ไม่ดีก็มีก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่ากันไปครับ แต่ว่าวันนี้เราต้องพูดความจริงภัยมาแล้วเขมรนะเราทำถูกต้องแล้วครับผม ชอบแม่ทัพภาค2ครับ เราไม่ต้องไปสนใจสารสารเลวโลกนะฮะ อย่าลืมว่า กองทัพไทยกับกองทัพอเมริกันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะฮะ ไทยกับจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีครับ อันนี้คือความเป็นจริงนะฮะความเป็นจริงที่สุดเลยเพราะฉะนั้น ฮุนเซนขี้ข้าฝรั่งเศสแล้วก็ปล้น พระตะบองเขมราชศรีโสพลเราไปเนี่ย ปล้นเขาพระวิหารเราไปเราต้องใช้โอกาสนี้นะฮะ ใช้โอกาสนี้ครับแต่เมื่อใช้โอกาสนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องเสนอนายกรัฐมนตรีเสนอท่านอ้วนภูมิชัยสหายเก่าเนี่ยนะฮะหลักชัยหนึ่งเนี่ย ว่า หนึ่ง ตั้งกองพลเล็บตั้งกองพลรบพิเศษที่2เคยมีอยู่แล้วนะฮะ-6 -7 รพส6รพส7นะฮะ แล้วก็ทุกกองทัพภาค เพิ่ม กรมฐานพรานจู่โจมเข้าไปครับ สู้ไอ้ฮุนเซนต้องสู้อย่างนี้นะฮะไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมันเน็ตเนี่ยเพราะว่ามันถือว่า นักการเมืองไทยหนีคดีไปอยู่ที่มันไอ้นี่มันก็เป็นเพื่อนบ้านที่ชั่วช้าเลยครับเป็นแหล่งพักพิงของคนทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองชั่วที่หนีคดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมวางใจนายกอิง ผมขอให้นายกอิง ในฐานะพรมนเนี่ย สั่งให้จังหวัดสำรวจซิว่านักการเมืองในจังหวัดของท่านน่ะหนีคดีไปอยู่เขมรกี่คน ไปทำบ่อนในเขมรกี่คนนะฮะ แล้วผบ.กองกำลังทุกกองกำลังเลยเอาจริงเลยนะฮะหน่วยข่าวทุกหน่วยข่าวสันติบาลอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ย สมัยแม่ทัพเทียบแม่ทัพยิ่งยศเนี่ยนะฮะ อันนี้ทัพภาค3นะฮะภาคอื่นผมจะไม่พูดผมจะพูดเฉพาะ ที่ผมสัมผัสท่านนะฮะ ทัพภาคหนึ่งนี่ดีที่สุดก็คือสมัย คือดีทุกครั้งอะแต่ว่าพลโทประยุทธ์จันทร์โอชานี่ก็ให้กำเนิดกรมนสมุทรปราการนะฮะ ครับเพราะนั้นกรมนสมุทรปราการกรมทุกที่คงสำรวจเลยว่านักการเมืองในจังหวัดของท่านเนี่ยบางคนก็เป็นรัฐมนตรีหนีคดีไปอยู่เขมรกี่คนครับเอาเงินไป ไอ้คนเขมรกราบตีนเขมร บางคน หันตูดให้แดดหันตูดให้เขมรผมพูดความจริงเพราะว่าพี่ๆก็พูดความจริงครับอะไร เขาก็บอกว่าเนี่ยคือความจริงว่าทำไมในทุกกองทัพภาคจึงมีอจย.อัตราการจัด มีทหารประวัติศาสตร์ครับเห็นไหมฮะ เมื่อพูดเรื่องนายทหารประวัติศาสตร์ผมต้องกราบพระบาท กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ กราบพระบาทสมเด็จกรมเทพรัตน์นะพระองค์ทรงเป็นพระอาจารย์นะครับ พระองค์ทรงเป็นอาจารย์ของนักเรียนร้อยจปรทุกนายนะฮะ พระองค์ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ พาเรียนร้อยไปดูงานประวัติศาสตร์แม้ทั้งปราสาทตาเมืองธมเห็นไหมครับอันนี้แหละถึงเป็นส่วนหนึ่งในการ operation ปฏิบัติการยุทธจะออกยุทธการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นผาเมืองประดิษฐ์ หรือคงยุทธการใดๆเนี่ยนะฮะ วันนี้ต้องเปิดยุทธการไพรีระย่อเดชนะต้องให้ผบ.เบนเนี่ย เปิดยุทธการไพรีระย่อเดชครับขยี้เขมรครับขยี้เขมรฮะ ประกาศกฎการศึก9 เดือนครับอันนี้คือความจริงเลยความจริงที่คนในวัยเลย60คนผมแลกเปลี่ยนกันเมื่อตอนเช้าเนี่ย เพราะ เราสิ้นหวังกับนักการเมืองฮะแต่ยังมีหวังกับนายกอิงเนี่ยยังมีความหวังกับท่านท่านเป็นเจนวาย แล้วสตาฟท่านโอ้โหแข็งขันนะผมเห็นเนี่ยบางท่านก็ ผู้ช่วยรัฐมนตรีเตรียมทหารรุ่น14รุ่นเดียวกับพี่โด่งเนี่ยผม เห็นไหมเมื่อเช้าก็เพิ่งไปนิมนต์มาหลวงปู่ม่นเนินตำมากซึ่งพลเอกเชษฐานะจโลและทสองท่านนับถือครับ อันนี้คือความจริงนะฮะความจริงผมถึงบอกว่า มันต้องคิดถึงพลเอกชวลิตให้สัมพันธ์เรื่องการเป็นพรรคการเมืองที่ ให้ความสำคัญเรื่องการข่าวนะหวังใหม่เนี่ยมีผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยคุณจตุรงค์ฉายแสง มีพลเอกสิริเป็นผอ.พรรคนะฮะ มีสิงห์รุ่นหนึ่งเห็นไหมฮะท่านพิสารมูลศาสตราธร แล้วยังมีท่านประสงค์สุนทรีครับ ท่านประสงค์สุนทรีผมนับถือที่สุดและมีความสามารถในเข้าถึงสื่อ แล้ว control สื่อได้นะฮะบางคนเข้าถึงสื่อแล้วปล่อยให้สื่อกำเริบเสบสาร วงแตก ก็พิจารณากันเอาเองนะครับแต่วันนี้ไอ้เรื่องส่วนตัวของท่านก็ว่ากันไปนะฮะกระทรวงบางกระทรวงข้าราชการประจำใหญ่กว่านักการเมืองก็ว่ากันไปเรื่องของท่านนะฮะ แต่สำคัญที่สุดคือ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร หนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ครับก็ ใช้โอกาสนี้ขอบคุณ เป็นกำลังใจให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกที่สุดเลยนะฮะ แม่ทัพภาคทุกภาคผบ.กองกำลังทุกกองกำลังครับเห็นภาพผบ.นส.หมวกแดงยืนข้างบิ๊กปูแล้วก็อยากให้มี พลรบพิเศษที่2นะกองพลรบพิเศษที่2เนี่ย แล้วก็มีรบพิเศษที่6รบพิเศษที่7รบพิเศษที่8ครับ คือตอนนี้ต้องพร้อมหมดแล้วว้าแดงชเวกกโกหลบหนีเข้าเมือง แรงงานพม่าแรงงานวันนี้ผมจะบอกไม่ใช่แรงงานพม่าแรงงานเขมรนะฮะฟิลิปปินส์ก็มีครับอินเดียก็มีเอาความจริงมาพูดกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ต้องมีกรมนส่วนแยก ครับความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างความจริงก็ต้องส่งให้นายกอิงดูเนี่ยไปถามเนชั่นที่เขามีข้อมูลยังไงเขาถึงบอก เนี่ยเนชั่นเขาบอกเนี่ยนายกอิงครับผม ชื่นชมท่านแล้วก็ผมขอบคุณนายก ทักษิณด้วยนะฮะขอบคุณ ที่ขอบคุณนายกทักษิณเพราะว่าไอ้คนที่ฆ่าเพื่อนผมเนี่ย ชื่อไอ้กวนอู หนีไปอยู่นักการเมืองในเขมรนะฮะ แล้วก็พอดีเวลามันนานแล้วคือตอนนั้นเนี่ยผมทำหนังสือนายกทักษิณที่ทำจริงนะเขียนหนังสือไปหานายกปุ๊บ นายกทักษิณเปิดปุ๊บพลเอกชัยศึกรับเกตทัศน์ปืนใหญ่รุ่นน้องพี่ต่อยพลเอกอุทัยชินวัตรเนี่ย รับผิดชอบครับ แล้วก็ประสานหาพี่ตุ๊เห็นไหมฮะ พี่ตุ๊เนี่ยผู้การกองปราบครับมีรองสองคน รองต้อยนะ ขณะนั้นนะรองต้อย กับอีกรองหนึ่งเนี่ย รองวินัยคน แปดริ้วเนี่ยคุณพ่อท่านก็ช่วยแม่ให้ผมสมัยคุณพ่อท่านมีชีวิตอยู่นะแล้วก็ ภริยาท่านคุณโอเนี่ย เป็นบุตรชายอดีตเป็นบุตรสาวของอดีต นายอำเภอวังทอง ผมก็ไปส่งตอนย้ายไปอยู่สูงเม่นอันนี้คือความจริงที่ว่าผมได้รับความช่วยเหลือจาก ผู้การกองปราบที่ชื่อสุสิทธิ์สังกพงศ์แล้วก็ เรื่องไอ้กวนอูเนี่ยพี่ต้อยยังอยู่เป็นเกษียณที่พลตำรวจเอกครับหนีไปอยู่เขมรนะฮะที่ฆ่าเพื่อนรักผมเนี่ยที่ฆ่านายกอบตเนี่ยนะฮะ อันนี้คือกราบเรียนนายกกราบขอบคุณนายกทักษิณที่ตั้งศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ ขอบคุณนายกอิงครับผมจัดแรลลี่ครั้งแรกเนี่ย ไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งแรกในยุคท่านก็คือแรลลี่ประหยัดพลังงานเนี่ยผอ.รมน.ชื่อ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับนายกรัฐมนตรี รองผอ.รมน.ก็ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ แรลลี่ครั้งแรกแรลลี่ประหยัดพลังงานผมจัดที่อาคารเอเนจีเนี่ยนะฮะ ยังจำได้นะฮะถ้วยท่านนายกนะผอ.รมน.เนี่ยนะฮะ ไปมทบ13ไปลพบุรี อันนี้ฮะไปไหว้พระไปไหว้วัดปณีชลขันธ์นี่คือครั้งแรกเลยที่ผม จัดแรลลี่แล้วเปิดที่กระทรวงพลังงานครับไปลพบุรีอันนี้คือความจริงครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ขอให้นายกอิงช่วยหนึ่ง ตั้งกองพลรบพิเศษที่2นะฮะตั้งรบพิเศษอีก3กรม ตั้ง กรมทหารจู่โจมทุกกองทัพภาคเพราะ วันนี้เขมรมันเหิมเกริมครับ ทวงคืนเขาพระวิหารครับ ขอบคุณครับพชร พูลเจริญภักดีคนบ้านนอกพูดจากใจไปวิ่งมาเนี่ยสดๆเลยกลับมาก็มาพูดเนี่ยครับ
ไอ้คนเหล่านี้ถ้าประเทศนี้มันล่มสลายผมจะขึ้นชื่อให้ดูหมดเลยว่าใครบ้าง ไม่รู้จักอับอายคนเขาบ้าง หากินบนความเดือดร้อนบนความ สูญเสียคนอื่น บ่อนทำลายชาติ
เอาคนอัปรีส่งเสริมให้เป็นใหญ่ เอาคนจันไรมาประจบเฮาหอนกินที่รุกป่าบีบน้ำตาเล่นละครแล้วใช้เนติบริกร พิพากษาปัญญาชน เอาคนจันไรส่งเสริมให้เป็นใหญ่ทำผิดก็ได้ใจมันเลยประจบสอพอสร้างฐานอำนาจเพื่อพวกมันอยู่ต่อประชาชนถึงบางอ้อ เขาเลยวิกฤตศรัทธา นี่คือถิ่น กาขาว ทำขาวให้เป็นดำ นี่คือถิ่น กาขาว ทำดำให้เป็นขาว ประชาชนรู้เรื่องราว เขาเลยวิกฤตศรัทธา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ